เสือร้องไห้ราดแจ่วร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะ สายเนื้อต้องกดแชร์ไว้เลยนะจ๊ะ เดียนบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ต้องชอบกันอย่างแน่ล่ะ เนื้อสีสวยนุ่มละลายในปาก ราดกับแจ่วร้อนๆที่เดียนปรุงรสให้เข้มข้น รสชาติเผ็ดแซ่บถึงใจ ในส่วนของเนื้อวัวนั้นเดียนใช้เนื้อติดมัน นำไปคลุกเคล้ากับสูตรหมักเนื้อสไตล์เจ๊หมู สูตรนี้ทำไม่ยากทำง่ายๆได้ที่บ้าน ไปจดสูตรเริ่มกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกหมักเนื้อกันก่อน เตรียมเนื้อติดมันลงภาชนะให้เรียบร้อย จากนั้นใส่ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้คลุกไปให้เคลือบทั่วเนื้อเลยนะ จากนั้นเดียนจะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้วนำไปย่างกันเลยค่ะ นำเนื้อที่หมักไว้ย่างลงบนเตาไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้เลยเถอะ แต่ถ้าบ้านใครมีเตาถ่านก็ใช้เตาถ่านนะจ๊ะ เมื่อเนื้อเริ่มสุกแล้วพลิกอีกด้านได้เลย จะได้สุกอย่างทั่วถึงกัน เห็นแค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วจ้า กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ เมื่อเนื้อสุกดีแล้วเราเตรียมไปหั่นกันเลย ขั้นตอนการหั่น เดียนก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกำลังทานนะจ๊ะ จะได้ไม่ชิ้นใหญ่เคี้ยวง่ายค่ะ ดูความฉ่ำของเนื้อสิทุกคน โอ้โห ไม่ไหวแล้วน้ำลายสอ เมื่อหั่นจะเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่น้ำจิ้มแจ่วค่ะ เทน้ำมะขามเปียกเข้มข้นลงในหม้อ ตามด้วยน้ำปลา น้ำเปล่า น้ำตาล เปิดไฟอ่อนคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วใส่พริกป่น ข้าวคั่ว คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นใส่ใบผักชีฝรั่ง หอมแดงซอย มะนาว คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อเข้ากันดีก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ นำไปราดลงบนเนื้อที่เราหั่นเตรียมไว้ได้เลย นี่ค่ะ ทำใหม่ๆร้อนๆ น่าทานมาก เมื่อราดจนฉ่ำถึงใจแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมจอยจ้าพี่จ๋าเมนูเสือร้องไห้ราดแจ่วร้อน เมนูกับแกล้มสุดปังที่ต้องทำกันเลยนะ เนื้อราดแจ่วแบบนี้ก็ต้องอย่าลืมเครื่องดื่มของโปรดมาทานแกล้มด้วยล่ะ แค่คิดก็ฟินแล้วจ้ะ ทำตามกันได้เลยเด้อก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า